ก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้ลุงตั้มมีไขควงกระแทก DeWalt นะครับ ที่ซื้อมาแต่ยังไม่มีแบต วันนี้เราจะมาประกอบแบต ดี ไอ วาย ที่สั่งมาจากจีนเพื่อมาใช้กับสว่านตัวนี้ ก็เดี๋ยวลุงตั้มจะ พาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อันนี้อันนี้ลุงตั้มประกอบไปละหนึ่งก้อน อ่าจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ส่วนที่ที่เราซื้อมาในกล่องก็จะมีสกรูสี่ตัวครับสกรู มีมีมีฐาน มีฐานกล่องด้านล่างมีมีบล็อกแบตเตอรี่อ่านี่ครับบล็อกแบตเตอรี่ ใส่ที่ใส่เข้าไปนี้อ่าแล้วก็มีฝาด้านบน ที่เป็นเขี้ยวเอาไว้ยึดกับตัวสว่านอ่า แล้วก็จะมีมีแผง บี เอ็ม เอส นี่ครับแผง บี เอ็ม เอส ที่เป็นแผงวงจรอ่าเดี๋ยว ลุงตั้มจะบอกวิธีต่อสายนะครับเห็นไหมสายเขาก็จะมีมาให้ก็จะมีลบมีบวก และสายที่เหลือต่อยังไงนี่เดี๋ยวลุงตั้มจะพามาดู เห็นไหมครับสายที่เหลือ ให้กล้องโฟกัสนะครับกล้องไม่โฟกัส อ่าเห็นไหมครับมันจะมีตัวเลขที่บอกตามจุดนะครับ V ลบสิบหก V แปด V สี่ V สิบสอง V นะครับมันก็จะบอกว่าให้เราต่อที่จุดกี่โวลต์ เพราะว่าแบตที่เราจะ แบตเตอรี่ที่เราใช้ก็จะเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับเราก็ต้องมีการอนุกรมกับขนานกัน นี่ครับแบตเตอรี่ที่ลุงตั้มซื้อมานะครับแบตเตอรี่นี้ก็ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์ ลุงตั้มซื้อมาสิบก้อนแล้วก็ตัวกล่องแบตเตอรี่นี้ ลุงตั้มซื้อมากล่องละสองร้อย สองร้อย สองร้อยพอดีนี่แหละครับถ้าจำไม่ผิด อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยครับ อันดับแรกเราก็ เดี๋ยวลุงตั้มขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ใส่แผงวงจรนะมันจะมีมันจะมีวิธีใส่ครับนี่ มีเขี้ยวสองเส้นนี้เราก็ ใส่ใส่ตามใส่เส้นสีแดง สีแดงกับสีดำลงไปแล้วก็มันก็จะมี มันก็จะมีจุดยึด ถ้าดูนะครับนะ อ่าครับมันจะมีรูเล็กๆเห็นไหมรูเล็กๆนะครับสองรูแล้วก็มันจะมีเขี้ยวล็อกเราก็กดเข้าไปเลยครับ ผมตามองไม่เห็นครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อ่าเข้าแล้วครับนี่ ก็จะมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ อ่านี่นะครับ จะประมาณนี้ครับนี่ ส่วนวิธีใส่แบตเตอรี่เราก็ใส่ตามแพ็คนี้ได้เลยครับ เห็นไหมครับอย่างนี้อย่างนี้ก็จะวนมาที่นี่ครับบวก ส่วนลบก็จะอยู่นี้เราก็จะใส่ตามนี้เลยนี่นะครับแบตเตอรี่ก็ขึ้นเป็นบวก แล้วเราก็ไล่เป็นเราก็ไล่เป็นลบแบตเตอรี่นี้เป็นสิบแปดโวลต์นะครับใส่กับอุปกรณ์ของ DeWALT สิบแปดโวลต์ เราก็ทำการอนุกรม ห้าก้อน นะครับบวกลบบวกลบไปเรื่อยๆครับอ่า แล้วก็อนุกรมได้แล้วก็ขนาน เหมือนเดิมนะครับวางเหมือนเดิมวางเหมือนเมื่อกี้นะครับนี่ครับบวกลบไล่ไปเรื่อยๆครับไอ้ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ขนานกัน อ่า ส่วนแผ่น ส่วนแผ่นนิกเกิลที่ลุงตั้มได้ซื้อมาอันนี้ซื้อแยกมานะครับพอดีในกล่องเขาไม่ได้มีแถมมาให้ก็ต้องซื้อมาแยกเองตัวนี้ก็ไม่กี่บาทแล้วครับ ประมาณหลักหลักสิบครับหลักสิบบาท ก็จะประมาณนี้ เราก็จะใช้เครื่องตัวเดิมครับตัวเนี้ยตัวสปอต อ่าเราก็เสร็จแล้วครับ ทำการสปอตเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นโมดูลจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็พับพับลงเลยครับนี่ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นี่ครับนี่ บวกลบบวกลบมันก็จะได้เป็นสิบแปดโวลต์ สิบแปดโวลต์เนาะ นี่ อ่าก็หลังจากลุงตั้มประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สายสีแดงเส้นใหญ่ก็จะเป็นบวก สายสีดำเส้นใหญ่ก็จะเป็นลบนะครับแล้วสายที่เหลือนี้ก็จะเป็นการเช็คโวลต์แต่ละจุดสีเหลืองนี่ก็สี่โวลต์นะครับ หลังจับจับจากเส้นสีดำนะครับเส้นลบมาบวก แล้วก็เส้นสีเขียวนี้ก็จะเป็นแปดโวลต์ก็จับจากใครมีมิเตอร์วัดไฟก็จะวัดได้นะครับว่าจับดำมาแปดเนี่ยก็จะเป็นแปดประมาณแปดโวลต์ครับ แปดโวลต์แล้วก็สิบสองโวลต์สีขาวนี่ก็สิบสองโวลต์ จับเหมือนกันครับจับสีดำมาสีขาวครับก็จะเป็นสิบสองโวลต์แล้วก็ สิบหกโวลต์อ่าแล้วก็ยี่สิบโวลต์ครับอยู่เส้นเส้นใหญ่แล้วเราก็จะมาประกอบแบตลงกล่องกัน กล่องก็จะมีลายใส่นะครับนี่ครับ จุดเนี้ยอ่าก็จะมีไฟเช็คสถานะแบตนะครับว่าแบตใกล้จะหมดหรือยังเนี่ยเรากดดูได้ครับเนี่ยไฟเต็มทุกก้อนครับ ก็จะมีแผ่นแผ่นป้องกัน อ่าพอเราเสร็จแล้วเราก็ใส่สกรูครับ สกรูที่เขาแถมให้สี่ตัว ก็จะมี อ่าเราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเรามาเทสกันครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ใช่ไหมครับที่ลุงตั้มบอกมันจะพอดีเลยครับเนี่ยแผ่นสีขาวนะครับที่มันรองไว้ปกติมันก็จะหลวม นี่ครับใช้ได้นะครับเนี่ยติดนะครับไฟติด ก็ แบตก้อนนี้แบตก้อนนี้ก็ รวมรวมอุปกรณ์กล่องรวมแบตเตอรี่ข้างในก็ประมาณแบต ลุงตั้มซื้อมาก้อนหกสิบ หกสิบห้าบาทนะครับก็สิบก้อนก็หกร้อยห้าสิบ กล่องนี้สองร้อย ก็ประมาณ แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบถึงถึงเก้าร้อยตีสักเก้าร้อยครับเลขกลมๆรวมแผ่นนิกเกิลด้วยก็ประมาณเก้าร้อยบาท ได้ความจุหกแอมป์ ถ้าลุงตั้มไปซื้อของ ของศูนย์ก็อยู่ที่ประมาณห้าแอมป์ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็แล้วแต่คนสะดวกที่จะซื้อแล้วกันครับลุงตั้มก็มีแนวทางให้ประมาณนี้สำหรับคนที่ชอบ ของถูกแต่ก็ตามคุณภาพนะครับของศูนย์เนี่ยก็ดีกว่าอยู่แล้วก็ ลองเอาไป พิจารณากันดูแล้วกันครับลุงตั้มก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ